สวัสดีครับ ต่อตอน 4 นะครับ
唔使諗，
นี้เริ่มจาก
使乜諗啫？
ย่านประตูน้ำย่านต่อจากเซ็นทรัลเวิลด์มาหน่อยหนึ่งนะครับ
即係唔係喎？佢都有話 and 其他嗰啲可能
ตอนนี้มีชาว ต่าง
佢冇話真人係優先喎，冇講喎。
เพื่อนบ้านต่างประเทศ ขึ้นรถมาก็ได้ยินเสียงหน่อยนะครับ
and 喎，你知唔知叫 and 啊？唔係我唔係
ดีครับมีนักท่องเที่ยวมาดีถูกใจนะครับ
優先喎，冇優先喎。冇優先舉手啦。你發問夠舉手。講啲嘢，舉手發問。講嘢嘅。
ขึ้นตรงเซ็นทรัลเวิลด์มา
咁人人都講嘢啦。
ตอนนี้อยู่ถนนราชปรารถอยู่นะครับ
佢可能佢又唔知你講緊乜。幾好，講到你走啊！
เลี้ยวเข้าถนน
我琴日send message 俾老闆娘，佢今日都冇覆我啊！真係嘥鳩氣嘅真係。
ราช วิถีนะครับ ถนนราชวิถี
開工已經入咗2日啫喎。
ราชวิถี1 ซอย 1ครับ
可能佢跟老細跟成咯。
去咗日本邊度啊？
ต้องกราบขออภัยครับภาพมันจะเบลอนะครับเพราะว่าผมไปถ่าย จากผ่านกระจกรถเมล์ปรับอากาศนะครับ นี่ผ่านสวน ถ้าผมจะจำไม่ได้นะครับเพราะผมเป็นคนไม่ค่อยได้มาแถวนี้มันมองบังไม่ค่อยเห็นนะครับตัวหนังสือ ถ้าท่านอยู่แถวนี้น่าจะรู้ครับคอมเมนต์ติชมมาได้นะครับ สวน กลางกรุงก็สวยเหมือนกันนะครับ ปลอด สวนเล็กๆนะครับ อยู่ที่ถนนราชวิถีนะครับตอนนี้ ใครอยู่แถบนี้หรือท่านที่เคยมาก็ คอมเมนต์บอกได้นะครับ อยู่ที่ราชวิถี3นะครับช่วงนี้ครับ1 2 3นะครับ ซอย
iPhone 15 都係喎。
เส้นทางนี้ผมไม่ค่อยได้เดินนะครับเดิน
應該係。
ได้แต่นั่งรถเมล์ผ่านนะถ้าเดินเนี่ยผมจะจำที่ผมส่วนมากที่ผมจะเดินเพราะว่าเราจะได้รู้ ว่าตรงนี้มันอ่าน ผมไปเที่ยวแบบบ้านๆนะครับข้อมูลผมจะไม่ได้ดูทาง Google เท่าไหร่นะครับ คือไปเห็นแล้วก็ถ่ายเลยนะครับ มีลงรถแล้วก็ถ่าย
哦，佢真
กราบขออภัยนะครับ ข้อมูลสายต่างๆรถเมล์ต่างๆอาจจะไม่ตรงเป๊ะท่านต้องศึกษาอีกทีนะครับ
呢個電話成鳩日好快就冇電，係咁成日都即係要揾個嘢叉住都幾撚麻煩。
ตอนนี้ จะ เริ่มเห็นอนุสาวรีย์ชัยนะครับถนนราชวิถี ไป
即係其實正常一個電話，我
อนุสาวรีย์ชัยนะครับตอนนี้ สมรภูมินะครับ
唔係成日 keep 住狂睇嘢，其實一日都可以得噶嘛。即係正常啊，唔係 keep 住成日不停咁睇片啊。
ช่วงตอนผมเป็นหนุ่มๆไม่มี YouTube นะครับถ้าเป็น YouTube ช่วงนั้นผมน่าจะเดินเพราะผมช่วงนั้นผมเดิน
咁如果好似Samsung 嗰部機咁，我唔需要落電喺度，
ไปนู่นไปนี่บ่อยได้ถ่าย
咁先係正常噶嘛。
แต่ยังว่าช่วงนั้นก็มือถือก็ยังไม่มีนะครับ
正常咁我又唔會成日 keep 住由頭到尾攞住個機嚟睇嘅，
มีแต่แบบ รุ่น
即係好似我咁而家講嘢，我就攞住個機嚟睇啦。
กระดูก หมาส
即係除非可能我哋睇地圖啊，差唔多到啦咁樣，
ุนัขนะขอโทษทีนะครับรุ่นใหญ่ๆนะครับ
我先至
โมโตโรล่าโมโตอะไรนะครับ
睇一睇嘅啫。即係我間時咁我
ตอนนี้ผมมาอยู่ช่วงอายุหลักห้าแล้วครับกำลังเริ่ม รถติดช่วงเข้าอนุสาวรีย์นะครับ ทดสอบ
呢個直頭蝕鳩咗佢。
ผู้คนช่วงประมาณบ่าย สามกว่าๆหรือจะบ่ายสี่นะครับ
啊，而家都唔知道啦。
เริ่ม เลิกงาน แต่วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับที่ผมไปนี่วันเสาร์ที่3นะครับ ถึงอนุสาวรีย์แล้ว
差唔多到啦嘛呢啲。
รถเลยไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ ติดเป็นบางช่วงนะครับ
頭先我哋係搭4號車，
อนุ สาวรีย์ชัยสมรภูมิ
4 號啦呢個。
มีรถเมล์สายต่างๆเดี๋ยวสักวันผมต้องไปเดินบ้างครับ เดินดู รอบ นี่น่าจะเหนื่อยเหมือนกันนะสำหรับคนสูงวัยอย่างเรา เดินรอบถ่ายเฉยๆนะครับ นะครับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ตอนนี้ก็ เป็นข้างบนก็เป็นนำ BTS มาจากสยามนะครับ แล้วจะวนไปอีกด้านที่จะไปถนนพหลโยธินนะครับ ถ้าใครไม่ถูกว่าพหลโยธินอยู่ตรงไหนให้ไว้สังเกต BTS นี้มันจะ วนรอบอนุสาวรีย์ไปหน่อยครึ่งวงกลม เกือบครึ่งนะครับแล้วมันก็เข้าตรง
咦？如果你
ถนน
I 記咧唔用咧，你放賣都得嘅。
พหลโยธินนะครับ
因為你得1200，你唔開係可能可以買到價錢好啲喎。
คนบนรถตอนนี้ก็พอสมควรนะครับ มีชาวต่างชาติขึ้นมาแต่ผมไม่ได้หมุนแกนกล้องไปนะ
我相信咧，Susie 咧
ดีที่เป็นรถปรับอากาศนะครับก็
會將佢嗰啲行為賣咗出去。
เย็นนี่
咁啊，
สาย77นะครับของผมตอนนี้ก็มาจอด
價值係佢
ลง
開心啊嘛。
มีคนลงอนุสาวรีย์
咧，
ครับ
我諗佢即刻唔開心啊！
唔係佢可能會兜第依路咯，
มีหลายสายนะครับผมจะ
我估淨係我唔知啊，都唔知道啲人
บอกไม่ถูกนะมี
點樣諗法嘅。
YouTube หลายท่านทำอยู่นะครับ ผมก็ทำแบบฉบับของผมนะครับ ไม่เปรียบเทียบกับใคร เพราะเราเป็นมือใหม่นะครับ เน้นไปเรื่อยๆ แบบธรรมชาติเด้อพี่น้อง ไทยผสมอีสานนะครับ เลี้ยวเข้าถนน พหลโยธิน ผ่านคลองอะไรสามเสนครับ ในคลองตอนนี้คลองสามเสน
啊，佢話唔出嚟啦。
พหลโยธิน พหลโยธิน1ตัวนี้น่าจะเป็นถนนอะไรทางด่วนหรือเปล่า
而家
อันนี้ถนนพหลโยธินนะครับ
可以好順利。
คลิปนี้ผมจะทำตัดไปบางช่วงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผม
我哋呢啲位
ตามหลักนั่งทอดเดียวแล้วตัดคลิปเป็นช่วงๆก็ได้นะครับ แต่ผมอยากให้ คนที่ไม่เคยมาจริงๆนะครับ จะได้ดูว่ารถมันผ่านตำแหน่งไหนมั่ง ส่วนมากผมตัดคลิปออก ผมจะตัดออกนิดเดียวนะครับ ตัดออกบางช่วงนิดๆหนึ่ง หรือลืมถ่ายบางช่วงแค่นั้นเองครับ ภาพอาจจะสะท้อนจากกระจกนะครับ ท่านจะมองเห็นไหมนะเป็นเงาๆนะครับ กล้องนี่ชัดพอใช้ได้อยู่นะครับ พอผมลองไม่ถ่ายผ่านกระจก ผมมาดูมันก็ชัดอยู่ บางที่ผมไม่รู้จักผมจะไม่ได้ขึ้นตัวหนังสือให้นะครับ พอผมมาตัดต่อที่ คอมอีกทีนะครับ ขณะที่ผมบันทึกนี่นะครับ ยังมีการสะดุดเลยนะครับบางช่วงนะ
我哋可能好快就到咯。
คือเราเริ่มต้นใหม่ก็เริ่มจากศูนย์นะครับ เพราะว่า
其實我哋搭地鐵都要
งบประมาณแต่ละท่านก็ไม่เท่ากันนะครับ
佢
อยากให้ภาพหรือเสียงคมชัดก็
Susie 原本俾我哋嗰部 iPhone 幾多啊？嗰部
มันอยู่ที่งบประมาณด้วยนะครับ
21定12啊？
จากมือใหม่ครับ BTS สนามเป้าครับผม ถึงแล้วนะ
嗰部大激喎，256喎。
ข้างบนเป็น BTS นะครับ ถ้าใครจะไปหมอชิด
咁緊
ถ้าไปชั่วโมงเร่งด่วนแนะนำให้ขึ้น
睇你點諗啦，你激數大啦。
BTS ไปนะครับไปลงที่
哦，你想影靚啲定
หมอชิด
影核突啲咯？
แล้วต่อ
一定靚啲嘅對心地。
วินหรือต่อมอเตอร์ไซค์หรือต่อแท็กซี่ไปอยู่ประมาณ 60 บาทนะตามระยะทาง
但係
ประมาณนั้นนะครับ
你頭先講嗰個建議，佢一定唔會接納。即係你話 sell 零咗佢嗰個。
我唔係諗住建議，只不過
ผมแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งทำไมไม่ทำให้ถึงหมอชิด2นะครับ
而家不過係想好似
佢哋呢啲咁嘅人
พวก รถไฟฟ้ารถอะไรใต้ดินนะ
蘇士國富嗰啲，又信呢樣信嗰樣，
จริงอยู่มอเตอร์ไซค์ก็อาจ
又相信幸運嘅，你話sell 零咗佢，
มันมีพวก นั่นครับ
sell 嚟咯。
佢第二句就問你係好等錢使咯，
ไปแล้วครับ ตอนนี้อยู่ที่
多幾千蚊都唔係嗰個
ถนนพหลโยธินอยู่นะครับ
唔係幾千蚊啊，
幸運嘅感覺。
唔係啊，貼多幾千蚊會部大啲，
ได้ยินเสียง น่าจะเป็น
即係你可以
ถ้าไม่ใช่เกาหลี
多幾千蚊，原本諗住貼多幾千蚊變成SUSI，而家我部512 G 啫嘛。
ก็คนจีนหรือคนอะไร ภาษาผมฟังไม่รู้ กลับเข้าไปนะครับ
佢三個嗰部 Max 同埋你而家就咁呢個，
เป็นคลิปแบบบ้านๆจริงๆนะครับ
其實佢影個相嘅質素係差唔多嘅喎，應該。
爭得太遠啦。
咁梗係唔差得太遠啦，大家都係14。
ก็
你部 Max 嘅意思係你個 mon 大啲，
ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆ
解啫。啊，佢話到阿里啦。
ท่องเที่ยวในเมืองกรุงแบบบ้านๆโดยนั่งรถเมล์รถสาธารณะหรือเดิน ฉบับของอ๊อด ไทบ้าน พูดไทยผสมอีสานบางช่วงนะครับ มีคนบอกว่า ทำพูด ไทยก็ไทยไปเลยไม่ต้องพูดอีสานคือจะให้รู้ว่าผมเป็นคนอีสานครับพี่น้องพูดภาษา เอาภาษาอีสานครับ ไม่ลืม ต้นกำเนิดเรามาจากไหน แต่เป็นคนไทย 100% ด้วยครับ
抵屌啊，30匹，真係抵屌啊！
ตอนนี้ BTS อารีเลยนะครับ มีทางขึ้นลง ตามที่เห็นนี่นะครับ คลิปนี้ก็จะโดนตัดต่อออกเป็นช่วงนะครับ ขอบคุณท่านที่มารับชมภาพแบบบ้านๆเลยนะครับ อาจจะไม่สดสวยสดใสเหมือนกล้อง 4K เขาอะไร ก็ว่ากันไปครับเพราะงบประมาณแต่ละท่านไม่เท่ากันนะครับ
哇！點解我隻耳仔個耳珠好似大咗咁樣嘅？
ต้นทุน หมายถึงต้นทุนแต่ละท่านไม่เท่ากันนะครับ
喂，佢幾好喎！佢一路一路喺度
คนเริ่มจากศูนย์จริงๆนะครับ
話俾你聽，到邊啊，到邊啊咁樣。
ที่ผมถ่ายแบบนี้ก็คือแบบให้ดูว่าเส้นทางมันผ่านอะไรมั่งนะเพราะผมเคย เราจะได้ไม่หลงก็ผ่าน
睇住啊，開始差唔多
มันจะเป็นอะไรนะ
到啦。
อะไรตำรวจตระเวนชายแดนนะครับของตำรวจ เดี๋ยวคลิปผมจะมาจบที่ ป้ายรถเมล์ฝั่ง ตรงข้ามสน.บางซื่อด้วยครับ คลิปนี้นะครับฝั่งสน.บางตรงข้ามนะ มีบางตอนติดตามตอนที่ 5 ต่อไปนะครับ ตอนนี้ผมแต่ยังไม่จบคลิปนะไปอีกนิดนึง มีคนบอกว่าให้ไปถ่ายแถววงเวียน 22 นะกรกฎานะ ก็ลืมเลยนะครับ แถวใกล้ๆหัวลำโพงเลยไปหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ้าว่างๆก็อาจจะไปนะครับ สำหรับท่านที่ คอมเมนต์มาบอกนะครับ ปัญหาผมคือเป็นคนไม่มีรถส่วนตัวนะครับ ผมไปรถเท่านั้นครับ บอกตรงๆครับ ป้ายรถเมล์ตรงข้ามสน.บางซื่อนะครับ คลิปนี้ก็กราบสวัสดีด้วยครับ แค่นี้เลยครับ